ตัวเองรักเขาไหม
รักสิทำไมถึงถามอย่างนั้นน่ะ
แต่งงานกับเขานะ
งานเข้าเลยสิคะพี่เป้า อยู่ๆเขาก็มาขอแต่งงานแบบไม่ทันตั้งตัว หนูจะทำไงดีคะ หนูไม่มั่นใจเลยค่ะ คบกันมาก็สักพัก ก็เหมือนไม่รู้จักกันสักเท่าไหร่ หนูจะทำไงดีคะ
สูดลมหายใจลึกๆนะคะน้องอ้อยแล้วก็กลับมาตั้งสติทบทวนคิดสักนิดนึงก่อนนะคะว่าคนที่เรากำลังจะตัดสินใจแต่งงานด้วยใช่คู่ที่แท้จริงของเราหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราคิดสักนิดนึงพี่เป้าเชื่อนะคะว่าการตัดสินใจแต่งงานของเราเนี่ยก็จะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะถ้าเรายังรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจไม่ค่อยมั่นใจยังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่และเราตัดสินใจไปเนี่ยก็จะเกิดความผิดพลาดได้วันนี้พี่เป้ามีแบบฝึกหัดค่ะที่จะมาให้น้องอ้อยแล้วก็คุณผู้ชมนะคะลองทำกันเล่นๆค่ะว่าผู้ที่เรากำลังติดต่อกันอยู่หรือว่าคบกันอยู่คนที่เราตัดสินใจที่จะแต่งงานด้วยเนี่ยใช่คนที่เราจะอยู่กันไปตลอดชีวิตหรือเปล่านะคะข้อที่1นะคะน้องอ้อยพี่เป้าอยากจะให้น้องอ้อยได้ดูนิดนึงว่าแฟนของน้องอ้อยหรือว่าแฟนของคุณผู้ชมที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่เนี่ย เป็นคนที่ต้องการจะปรับตัวหรือเปล่ามีความสามารถในการปรับตัวได้ไหมเหตุผลที่พี่เป้าพูดถึงข้อนี้นะคะเพราะว่าการปรับตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายและก็เป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะคะแล้วการใช้ชีวิตคู่เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่เราจำเป็นจะต้องปรับตัวเข้าหากันไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวในเรื่องของบุคลิกภาพหรือว่าจะเป็นการปรับทางอารมณ์ก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนหรือไม่มีความสามารถที่จะปรับตรงนี้นะคะพี่เป้าคิดว่าเราคบกันไปก่อนดีไหมคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอย่าเพิ่งตอบตกลงอะไรทั้งนั้นข้อที่2นะคะให้ดูด้วยว่าเรามีเป้าหมายในอนาคตที่คล้ายคลึงกันหรือว่าเหมือนกันไหมเพราะว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่แตกต่างกันก็จะทำให้การดำเนินชีวิตมันก็แตกต่างกันด้วยค่ะมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าเส้นขนานนะคะแทนที่เราจะเดินไปในเส้นทางเดียวกันเพราะเป้าหมายในชีวิตและก็เป้าหมายในอนาคตนั้นเนี่ยมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตคู่อย่างมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะข้อที่3นะคะดูด้วยค่ะว่าระดับสติปัญญาเนี่ยใกล้เคียงกันหรือเปล่าเพราะว่าสติปัญญาเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้เราสามารถประคับประคองชีวิตคู่ไปด้วยกันได้อย่างดีจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของสติปัญญาไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะกับการศึกษา สติปัญญาคืออะไรรู้ไหมคะ สติปัญญาก็คือการที่เรานำเอาข้อมูลความรู้ที่เรามีอยู่มาใช้ค่ะให้ตรงกับสถานการณ์ ให้ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อที่4นะคะ ต้องดูด้วยค่ะว่าทั้งคู่มีอาชีพที่เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่าในตอนแรกที่เราคบกันนะคะ ถึงแม้เราอาจจะมีอาชีพมีหน้าที่การงานที่แตกต่างกันก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะลงเอยกันเป็นสามีภรรยากันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ พี่เป้าแนะนำว่าเราจะต้องพูดคุยกันให้เข้าใจก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งมีอาชีพที่เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ที่ดี ก็จะไม่ส่งผลดีต่อชีวิตคู่เลย ข้อที่5นะคะ ให้ดูด้วยค่ะว่าเขามีหัวใจมีน้ำใจที่จะเกื้อกูลกันให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าการเกื้อกูลกันนะคะ ไม่ได้ให้กับเราแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้น เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีครอบครัวของเราด้วยใช่ไหมคะ เรายังมีคุณพ่อคุณแม่ ถึงแม้ว่าเราแต่งงานกันไปแล้ว เราออกมาสร้างครอบครัวของเราเองก็ตาม แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตัดขาดจากพ่อแม่พี่น้องของเรา แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่างมากนะคะว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดทางฝ่ายครอบครัวของเราหรือฝ่ายครอบครัวของเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือ เขาและก็เรายินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนั้นหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเรามองข้ามไม่ได้นะคะ มันจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์และก็ชีวิตคู่ของเราแน่นอนค่ะ ข้อที่6นะคะ การคบหาสมาคม การเข้าสังคมของเขาเป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมนะคะว่าเมื่อเราแต่งงานแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีแค่เขาคนเดียวนะคะ เราจะต้องดูด้วยว่าเขาเข้ากับเพื่อนของเราได้ไหม เข้ากับครอบครัวของเราได้ไหม เข้ากับสังคมของเราได้ไหม นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่ามองข้ามนะคะ ข้อสุดท้ายที่พี่เป้าอยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือเรื่องของความเชื่อค่ะ เพราะว่าคนเราเนี่ยรู้ไหมคะว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อด้วยกันทั้งนั้น คุณกำลังเชื่อในอะไรบางอย่างอยู่ และความเชื่อก็จะเป็นตัวกำหนดความคิด ความคิดก็จะเป็นตัวกำหนดการกระทำนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าบอกนะคะว่าความเชื่อไม่สำคัญ เราจะต้องดูด้วยค่ะว่าเรากับเขามีความเชื่อกันอย่างไรบ้าง ในเรื่องของอนาคตต่อไป การเลี้ยงลูก ระบบการใช้จ่ายเงิน ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าความเชื่อของเราไม่เหมือนกันเนี่ย เป็นเรื่องยากมากค่ะ ที่เราจะมีความสุขและจะเดินไปด้วยกันได้ เราจะต้องมาดูด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราเชื่อเหมือนกัน และอะไรบ้างที่เราเชื่อไม่เหมือนกัน และในสิ่งที่เราเชื่อไม่เหมือนกันนั้นเนี่ย เราจะมีบทสรุปกับเรื่องนั้นยังไงค่ะ อย่าให้เราใช้อารมณ์และก็ความรู้สึกมาเป็นตัวตัดสินใจนะคะและก็อย่ายอมถูกบีบบังคับจากคนรอบข้างหรือจากผู้ใหญ่ของเราให้แต่งงานด้วยค่ะ เพราะว่าการเลือกคู่เนี่ยมีผลกระทบกับชีวิตของเราโดยตรง และเวลามีความรักนะคะ พี่เป้าขอแนะนำค่ะว่าลืมตาเอาไว้ด้วย อย่าหลับหูหลับตารักนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่เป้า ถ้าไม่อย่างนั้นแฟนหนูก็คงนั่งถือแหวนอย่างนี้ทั้งวันแน่เลย ตัวเองลุกขึ้นเถอะ เขาขอเวลาเรียนรู้จากตัวเองอีกสักพักหนึ่งนะ ถ้าวันหนึ่งเราแต่งงานกันไป เราจะได้มีความสุขกันทั้งคู่ไง